ก็ถ้าแม่จะกลัวล้มและไม่คิดจะเดินเลยแบบเนี้ย แม่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปทำไมอะในเมื่อแม่ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ แม่ในวันนั้นตอบพายกลับมาว่า ก็อยู่เพื่อแกไงล่ะ ไอ้คำว่าอยู่เพื่อแกของแม่ในวันนั้นนะคะมันไม่ใช่การลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อพายหรอกเพราะว่าแม่ทำไม่ได้แล้วอะ แต่ว่ามันเป็นการอยู่เพื่อพายในลักษณะที่แม่จะขอแค่มีชีวิตอยู่ต่อไปค่ะเพียงเพื่อแค่ได้มองเห็นความเป็นไปของพายในแต่ละวัน วันนี้มีความสุขดีไหม ทุกข์ใจ เสียใจร้องไห้กับเรื่องอะไรหรือเปล่า รับมือกับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไหวไหม แม่มีชีวิตอยู่เพื่ออะไรแบบนี้อะค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า ถ้าความหมายของคำว่าบ้านของคุณกับพายไม่ได้ต่างกัน ถ้าที่จริงแล้วมันหมายถึงใครสักคน พายยินดีด้วยจากใจจริงๆนะคะ ที่คุณยังมีบ้านให้กลับไป